สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้ำตัวนิดนึงครับ
ชื่อลีนาค่ะ
ลีนานะครับพี่ลีนาครับวันนี้ผมมีของมาให้พี่ลีนาลองครับลองทาบนหลังมือดูแล้วก็พูดหน่อยว่าเนื้อครีมเป็นไงบ้างแล้วกลิ่นเป็นไงฮะ อุ้ยเยอะจัง
อืมกลิ่นหอมมากเลยค่ะ
หอมประมาณไหนเอ่ยหอมเหมือนอะไรเอ่ย
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนน้ำหอมเหมือนสปอร์ตหน่อยเนาะ
เหมือนน้ำหอมอะค่ะ ใช่ใช่
เนื้อครีม
เนี่ย
คือเราทาเยอะไป
เราทาเยอะมากเลย
<laughs> ทาเป็นกันแดดเลย
ใช่ ไม่ ถ้าเกิดทาสองมืออะมันก็พอดีไง
อ๋อ แต่จริงๆนี่เป็นครีมทาจักแร้นะครับ
จริงเหรอ จริงเหรอ
ใช่ทำให้ชุ่มชื่นแล้วก็ดับกลิ่นแล้วก็ให้ผิวเนียน
เออ ขาวด้วยนะ ดูดิ
ใช่ ถ้าสมมติว่าสินค้าตัวนี้ออกมาเนี่ย ถ้าเป็นพี่พี่จะซื้อใช่ไหม
ซื้อ
ซื้อนะโอเค ราคาหลักร้อยเองครับ
อืมคุ้มอ่ะ
โอเค
หอมแล้วก็ ผิวขาวขึ้นด้วย
โอเค